พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานามเดิมคือพจน์พหลโยธินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ของประเทศไทยรับตำแหน่งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2476 ต่อจากพระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีคนแรกที่ถูกรัฐประหาร เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาได้ร่วมกับคณะราษฎรเป็นหัวหน้าคณะราษฎรทำการยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยจนได้รับฉายาว่าเชษฐบุรุษประชาธิปไตยจากบทบาทที่สูงในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะเป็นผู้นำคณะราษฎรฝ่ายทหารบกเป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือที่ประกอบด้วยพระยาฤทธิ์อัคเนย์พระยาทรงสุรเดชและพระประสาทพิทยายุทธ ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เมื่อทหารทุกหน่วยมาพร้อมแล้วพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาได้แสดงตนเป็นหัวหน้าผู้ก่อการและอ่านประกาศฉบับแรกของคณะราษฎรมีใจความว่าการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชคือการปกครองแบบพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจด้วยพระองค์เองใครจะออกเสียงหรือความเห็นคัดค้านอย่างใดมิได้ทั้งสิ้นการปกครองแบบนี้ได้ปล่อยให้อาณาประชาราษฎร์เผชิญโชคชะตาทางเศรษฐกิจและการภาษีต่างๆไปตามลำพังไม่ได้คิดหาทางแก้ไขบูรณะบ้านเมืองให้ดีขึ้นจะปล่อยให้บ้านเมืองปั่นป่วนวุ่นวายและเป็นไปตามยถากรรมนั้นไม่พึงบังควรยิ่งเราจึงต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้พระมหากษัตริย์ทรงสถิตอยู่ใต้กฎหมาย ในเช้าวันเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านได้สั่งเสียกับท่านผู้หญิงบุญหลงพลพยุหเสนาภรยาว่าหากทำการมิสำเร็จและต้องประสบภัยถึงแก่ชีวิตแล้วขอให้คุณหญิงจงเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าการที่คิดเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนี้มิได้หมายจะช่วงชิงเอาราชบัลลังก์หรือคิดจะล้มราชบัลลังก์แต่อย่างใดเลยความมุ่งหมายจำกัดอยู่แต่เพียงว่าให้องค์กษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญและให้มีสภาการปกครองแผ่นดินเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้น้อยและประชาราษฎรได้แสดงความคิดเห็นในราชการบ้านเมืองได้บ้าง พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรี 5 สมัยรวมระยะเวลา 5 ปี 5 เดือน 21 วันแต่ระหว่างที่ท่านรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีการทำหน้าที่ไม่ราบรื่นเพราะประสบปัญหาหลายด้านทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองรวมทั้งการสงครามที่กำลังจะเกิดสงครามโลกครั้งที่2พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 3 สมัยติดต่อกันจากนั้นลงจากตำแหน่งแล้วรับตำแหน่งรัฐมนตรีอีก2กระทรวงคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2480 กลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 4 แล้วประกาศยุบสภาและลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 5 เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2481 จากนั้นประกาศยุติบทบาททางการเมือง ผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 คือจอมพลป.พิบูลสงคราม ในปี 2487 ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 มีการปลดจอมพลป.พิบูลสงครามออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ และขอให้พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนากลับมารับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งแม่ทัพใหญ่มีความสำคัญมาก เพราะมีอำนาจสิทธิ์ขาด บังคับบัญชาแม่ทัพบก แม่ทัพเรือ แม่ทัพอากาศ และตำรวจสนามตามกฎอัยการศึก แต่ขณะนั้นสุขภาพของพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาไม่ดีนัก ร่างกายเริ่มเป็นอัมพาตจากอาการเส้นโลหิตในสมองแตก ในปีนั้นท่านได้รับพระราชทานยศพลเอก พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนามีคติประจำใจว่าชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ ชีวิตของท่านไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แม้จะผ่านตำแหน่งสำคัญมาแล้วก็ตาม จนกระทั่งวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2490 ท่านถึงแก่อสัญกรรมด้วยอาการเส้นโลหิตในสมองแตก ทางครอบครัวของท่านไม่มีทรัพย์สินเพียงพอจะจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ จนรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์เข้ามารับอุปถัมภ์จัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพให้ ภายหลังอสัญกรรมของพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา มีการเปลี่ยนชื่อถนนตามนามสกุลของท่าน คือถนนพหลโยธิน และมีการสร้างโรงพยาบาลที่ใช้ชื่อของท่านเพื่อเป็นการรำลึก คือโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาที่จังหวัดกาญจนบุรี วาระสำคัญอีกวาระหนึ่งคือวันที่ 29 มีนาคมของทุกปี จะมีการจัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านที่พิพิธภัณฑ์พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ภายในศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายพหลโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เนื่องจากภายในค่ายแห่งนี้เป็นที่ตั้งของบ้านพักนายทหารสัญญาบัตรหมายเลข 1/16 เป็นบ้านพักที่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนามาพักอาศัย และเพื่อการเก็บรักษาไว้เป็นอนุสรณ์ศูนย์การทหารปืนใหญ่จึงได้จัดอาคารเป็นพิพิธภัณฑ์ ภายในรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของท่าน มาจัดวางไว้เหมือนในสมัยที่พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนายังมีชีวิตอยู่ สิ่งของทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่นำมาจัดแสดง เช่นรูปปั้น เทวรูปหินทราย ธงแม่ทัพใหญ่ ปืนแก๊ป กระบี่ ส้วมสนาม เครื่องหมายและเครื่องแต่งกาย ตู้เสื้อผ้าสมัยเป็นนักเรียนนายร้อยเยอรมัน รูปภาพต่างๆที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์การเมืองการปกครอง จดหมายลายมือของท่าน บัตรประจำตัว และเอกสารการเดินทางไปต่างประเทศ อาคารอนุสรณ์พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาได้รวบรวมชีวประวัติผลงานโดยเฉพาะคุณูปการทางการเมืองในช่วงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยของบุรุษที่ได้รับยกย่องให้เป็นเชษฐบุรุษประชาธิปไตย